สวัสดีครับพี่น้องครับขอกันมาหลายกับแนวทางฮานอยของอาจารย์เบลล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ของซ้อสุมิอาจารย์ว่าเอาทั้งสองคนเลย อ้าวอาจารย์เบลมื้อนี้ให้เด่นที่เจ็ด กับหนึ่งครับ เจ็ดนี่จับคู่เป็นสองตัวมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดครับ เน้นที่เจ็ดห้าวงไว้เพิ่นวงไว้ให้ ส่วน หนึ่งจับคู่เป็นหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้าครับเน้นที่หนึ่งห้า สามตัวของอาจารย์เบลห้าน้อยมันนี่ก็คือห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับเนาะห้าเจ็ดหนึ่ง อันนี้คือแนวทางฮานอยประจำมือนี้ครับของอาจารย์เบล ล้านเปอร์เซ็นต์อ่าต่อไปครับเป็นแนวทาง ของซ้อสุมิบัดนี้ของซ้อสุมิมือนี้เพิ่นให้เด่นสี่กับสามครับ สี่กับสาม สี่เป็นสองตัวมีตัวใดแน่ มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้าและสี่สองเน้นที่สี่สอง นะครับส่วนสามนั้นมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามสองครับเน้นที่สามสอง สามตัวของซ้อสุมิฮานอยวันนี้คือสอง สี่ สามครับ เอาสอง สี่ สามที่นี่เพิ่นมี เน้นให้อีกเน้นเป็นรอบเป็นรอบครับ พิเศษและ วี ไอ พี ติดเบิ้ล ติดศูนย์อ่า รอบพิเศษอ่ารอบพิเศษติดเบิ้ลแล้วก็ติดศูนย์นะครับส่วนรอบ วี ไอ พี ก็เทติดศูนย์ไว้ นะครับเนาะ ส่วนรอบปกตินี้มีหก หก สี่หรือสาม สาม แล้วหก สาม หก ห้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า สาม สี่ สาม สอง แปด แปดระวังเบิร์นครับอ่ะนี่คือแนวทางของอาจารย์เบลและซ้อสุมิ นะครับกับฮานอยวันนี้ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ